สั้นไปเยอะเลยอ่ะสั้นไปเยอะเลยอ่ะ
โอ้
Alright, alright, alright.
สวัสดีครับ ในสถานการณ์ที่เราทุกคนกำลังกักตัวเองกันอยู่ในบ้านนะครับกับ สิบสี่ วันหรือว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยนะครับ เพื่ออยู่นิ่งๆเฉยๆช่วยชาติกันเนี่ยนะครับ เราก็น่าจะเกิดอาการผมยาวกันมานะครับ ฉะนั้นวันนี้อาจารย์ชาติก็มาแนะนำปัตตาเลี่ยนกับกรรไกรนะครับ จะมาสอนเทคนิคการจะมาสอนเทคนิคการตัดผมเบื้องต้นนะครับ เพื่อประคองตัวเองไว้ในช่วงสถานการณ์ของการกักตัวแบบนี้นะครับทำยังไงตัดไปแล้วผมไม่เด๋อทำยังไงตัดไปแล้วผมไม่แหว่งนะครับ ฉะนั้นวันนี้เจอกันครับปัตตาเลี่ยนกับกรรไกรครับ
ก่อนอื่นต้อง
ทาแป้งนะครับ เทคนิคของการทาแป้งเพื่อเพื่ออะไรครับ เพื่อไม่ให้ผมติดคอนะครับ ผมจะติดแล้วก็จะจิ้มเข้าไปที่ที่คอของเรานะครับ เพราะคอเราจะคอของเราจะพับไปพับมานะครับ แล้วก็เศษผมเส้นเล็กๆเนี่ยนะครับ เราเห็นผมเหมือนไม่แข็งอะไรนะครับ แต่ถ้าผมสั้นเนี่ยนะครับ เขาจะคมมากนะครับ จะสามารถจิ้มเข้าไปในเนื้อได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะทาแป้งนะครับ ทาแป้งไม่ให้มีเหงื่อนะครับ ให้เหงื่อมันแห้งนะครับ จากนั้นเราก็จะมีผ้าผืนหนึ่งนะครับ มาเรียกว่ามาคลุมไว้ก่อนนะครับ คลุมไว้ก่อนนะกรณีที่มีผ้าคลุมนี้ไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าเพื่อที่ว่าจะไม่ให้มีเศษผมลอดลงนะครับ ลอดลงไปข้างล่างนะครับ อ่า เราก็จะหนีบไว้ธรรมดานะครับ ก็เป็นไม้หนีบผ้านี่แหละนะครับ อ่า นะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ให้เศษผมลอดลงไปใต้คอนะครับ เมื่อเราคลุมที่เหงื่อกันเหงื่อแล้วก็กันคอแล้วนะครับ กันเศษผมเข้าคอแล้ว ตอนนี้เราก็จะคลุมในส่วนที่กันผมเปื้อนเสื้อผ้านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นหลวมๆก็ได้ครับ ไม่ต้องไม่ต้องชิดมากนะครับ หลวมๆก็ได้ เพราะต้องการแค่ไม่ให้มีเศษผมเข้าไปติดที่ผ้านะครับ เราเริ่มเลยนะครับ
เราก็เริ่มไล่ เวลาเราจับหวีนะครับ จับหวี ขอร้องว่าจับหวีนะครับ หวีต้องจับนิ่ง เวลาวางปัตเตอร์เลียนนะครับ อย่ากดลงหวีนะครับ
ให้ลอยไปตามหวีนะครับ เพื่อว่าผมจะไม่แหว่งนะครับ เพราะว่าตราบเท่าที่เราวิ่งปัตเตอร์เลียนลอยอยู่บนหวีครับ มันจะไม่กดลงไปนะครับ สำคัญคือมือปัตเตอร์เลียนต้องนิ่งนะครับ ยกไปทั้งศอกนะ ยกทั้งศอกไม่ไปแต่ข้อนะครับ ยกไปทั้งศอกนะครับ ยกไปทั้งศอกนะครับ แบบนี้นะ ผมก็จะไม่ยุบนะครับ ไม่งั้นตอนที่เรากดลงไปนะครับ เราจะไปยุบ มันจะยุบลงไปที่หัวนะครับ แล้วก็จะไปกดนะครับ ตัดเอาผมออกมาหมดเลยนะครับ ผมก็จะแหว่งนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ไม่สั้นมากนะครับ เราก็จะลองไปรอบๆหัวแบบนี้นะครับ รักษาระยะนะ นิ้วก้อยมือซ้ายมีไว้ทำไร นิ้วก้อยมือซ้ายก็จะประคองหัวไว้นะครับ ก็จะวางไว้ที่ผมประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่เรามือเราจะได้ลอยกะระยะได้ว่าเราจะระยะไหนนะครับ
หยุดเลยเปเป้หยุดเลย นั่งเรียบร้อยกันเลย นี่ก็ตัดทางนี้
นี่ก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะตัดยังไงก็ตามนะครับ เราต้องยกหวีไว้นะครับ เราจะไม่วาง
ยังไม่เห็น
วางแนบหวีนะครับ นี่ก็ตัดฝั่งนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะไปตัดฝั่งโน้น
เข้าคิวเหรอคะ ใช้บริการชาติบาร์เบอร์ด้วยเหรอคะ ใช้ใช้บริการชาติบาร์เบอร์ต้องรับบัตรคิวนะคะ รับบัตรคิวดีไหมคะ
เอาละนะครับ เราก็จะมาตัดรายละเอียดฝั่งนี้บ้างนะครับ
ดีมากค่ะ นั่งเรียบร้อยค่ะ
นะ
นั่งรอ
เราก็นะครับ เวลาเราตัดอย่าลืมนะครับ ประคองหวียกหวีขึ้นนะครับ ยกหวีขึ้น แล้วก็ปัตเตอร์เลียนต้องลอยเหนือหวีนะครับ ลอยบนหวีไม่ใช่กดหวีลงนะครับ ต้องระวังต้องไม่เผลอเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยกไว้ ทางนี้ก็นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบัตรคิวด้วยลูกค้าอีกสองท่านเนี่ยที่นั่งตรงนี้ กดบัตรคิวยังเปเป้แล้วก็ตอนที่เราต้องหวีเข้าไปที่ตรง
บังกล้อง
ลึกๆนะครับ ตรงลึกๆเราก็จะวางแบบนี้นะครับ
โอเคไม่เป็นไรลูกไม่ปลอดไม่เป็นไรมาไม่ปลอดภัยดีลูก มาไม่ปลอดภัยลูก
ตอนนี้เราก็จะเก็บรายละเอียดผมทรงแถวนี้นะครับ เก็บให้มันดูสวยนะครับ เพราะวันนี้เราไม่ได้ต้องการจะตัดเยอะมากนะครับ ตัดแค่รักษาทรงไว้เฉยๆนะครับ จาก
ที่มันรกๆนะครับ เราก็จะรักษาทรงไว้นะครับรู้สึกนางแบบเราจะเอาหัวหนีนะครับ กลัว ได้ยินเสียงปัตเตอร์เลียนแล้วก็หัวก็ไหลหลบไปเลย นี่นะครับแล้วก็พยายามเก็บผมนะครับ ให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับ ห้ามจิ้มไปเป็นที่ที่เดียวนะครับ ต้องไล่ให้เป็นระนาบไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ ต้องต้องตัดเยอะค่ะตัดแบบพอให้มันเป็นทรงแล้วก็แต่งมันจะได้ไม่ยาวใช่ไหม
ตัดนะครับ ก็
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตรงนี้จะเป็น
อย่ากดนะครับเพราะว่าอย่ากดลงไปเยอะนะครับ เพราะว่าข้างหูเราเนี่ยนะครับ มันจะมีจะมีเป็น เป็นหนังนิ่มๆอยู่นะครับ ถ้าเรากดปัตเตอร์เลียนลงไปนะครับ มันจะ ทำให้หนังที่ย่นๆอยู่ครับ โดนหนีบเข้าไปในร่องปัตเตอร์เลียน แล้วก็โดนปัตเตอร์เลียนบาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงตรงข้างหูนะครับ แต่จริงปัตเตอร์เลียนเขาไม่กินเนื้อเข้าอยู่แล้วนะครับ เว้นแต่ว่าเนื้อเรามันจะยุ่ยๆนิ่มๆ แล้วก็จะ ยุบเข้าไปในเนื้อในร่องปัตเตอร์เลียน ก็ถึงจะโดนปัตเตอร์เลียนบาดนะครับ นี่เราก็เก็บ นะครับ
ตอนนี้เราก็จะไม่ตัดเยอะนะครับ ตัดแค่รักษาทรงไว้เฉยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีซอยๆผมข้างบนออกนิดนึงนะครับ รู้สึกนางแบบเราจะกลัวๆนะครับนางแบบเราจะเอาหัวหนีไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้ก็ถ้าเราต้องตัดให้บางนะครับ เราก็ค่อยๆตัดลงนะครับ อย่ากดลงไปทีเดียวนะครับ ปรึดเดียวมันจะแหว่งนะครับ ค่อยๆ เล็มออกนะครับ แล้วก็ยกหวีขึ้นด้วยนะครับ ตอนที่เราวางปัตเตอร์เลียนลงก็ยกหวีขึ้น มันก็จะได้เป็น
ก็จะได้เป็น คลื่นที่ดีนะครับไม่เป็นคลื่นเหมือนคลื่นทะเลนะครับ นี่ก็กำลังเก็บผมไปเรื่อยๆนะ
ครับ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้อะไรเยอะ นี่ ต่อไปก็ไปทำ ตัดนะครับ เก็บ ทางนี้เรียกว่าติดเก็บตีนผมข้างล่างนี่ครับ
ไม่เป็นไรลูกมานี่ปลอดภัยดีไม่เป็นไร แล้วเราก็มาฝั่งนี้ ไม่ยอมนั่งเลยอ่ะตัวนี้นั่งหน่อยสิ นั่งหน่อยก็ได้ มันจะเสร็จกี่โมงนะคะลูกนั่งนั่งคนเก่งนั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 ่งมาฝั่งนี้นั่งดีนั่ง
แล้วก็ข้างหูเก็บเหมือนข้างโน้นเลยนะครับ
เอาจอนขึ้นไปเลยนะช่าง ตัดได้ไหมตรงจอนไม่เอา
ตอนนี้น้องหมาเริ่มมีความสงบแล้วครับเราก็เริ่มมีสมาธิในการตัดมากขึ้นนะครับนี่ก็กำลังตัดที่ ปีนใหม่จะปีนใหม่ นี่เราก็หวีรองไปเรื่อยนะครับ แล้วก็แต่งให้เขาไล่เป็นเงานะครับ ห้ามไล่เป็นสันนะครับ ให้เขาเป็นเงาขึ้นไปนะครับ ค่อยๆบางแล้วก็หนาขึ้นหนาขึ้นนะครับ จะไม่กระโดดขึ้นนะครับ สีจะไม่โดดนะครับ ต้องไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ฉะนั้นการวางหวีก็สำคัญนะครับ วางหวีให้สม่ำเสมอ แล้วก็ยกปัตเตอร์เลียนก็สำคัญนะครับ ใจต้องนิ่งนะครับในการวางนะครับ
ลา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  ลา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  เสร็จหรือยังช่าง
ยัง แล้วตอนนี้เราก็มาซอยผมนะครับ ก็ ซอยผมออกนะครับ
วิธีการซอย
เราก็จะ ไม่ได้ตัดเยอะนะครับ เราจะยกหวีขึ้นเสมอนะครับ เวลาเราตัดนะครับ แล้วก็กะระยะความ ความยาวที่เราอยากจะได้เอาไว้นะครับ แล้วก็ไล่นะครับ ห้ามตัดที่เดียวนะครับ ฉะนั้นไล่ต้องไล่ทั้งแผงไป
ไม่ไม่เปลี่ยน
นะครับ
เป้อยู่นิ่งๆสิลูก ตีนะตีนะ ตีนะ ตีนะเดี๋ยวจะโดนตีนะ เดี๋ยวจะโดนตีนะ
นี่
ปลาดุแล้ว เหมือนตรงนั้นจะมีใคร นอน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 
เราก็ต้องไล่ไปให้ให้รอบศีรษะเลยนะครับ รู้สึกตัวแบบจะมีอาการยุกยิกกับน้องหมาพอสมควรนะครับ
ก็ทางนี้ครับคราวนี้เราก็มาไล่ฝั่งนี้บ้าง ยังไงอ่ะสนไง
แล้วเราก็ ปกติคุณ ลูกค้านี่ผมจะแน่นชอบผมแน่นไหมครับ หรือผมชอบไม่แน่น
ไม่แน่นครับ
ชอบไม่แน่นใช่ไหมครับ
ไม่เอากินผม อร่อยอะลูกกินผม ตัดก่อนให้เป๊ะๆด้วย ดูมัน เป๊ะ อร่อยใหญ่โอ้ลูกกินไม่ได้นะคะคุณ เป๊ะทำอะไรดุแล้วนะเป๊ะ
หยุดเลย หยุดเลย ยังอีก ยังอีก ถ้าเรื่องจริงๆลงเลย
ไปไปไป เอาไม้มาตีเป้หน่อยสิ ต้องเอาไม้มาตีเป้แล้วอย่างเงี้ยเป้เป้ต้องโดนไม้เรียวตีแล้ว ใช่ไหมคะเป้ดื้อใช่ไหม ดื้อไหม เป้ดื้อไหมคะ
นี่ก็เป็นการซอยผมที่แน่นๆออกนะครับ จะเขาก็จะตัดสั้นบางส่วนก็จะสั้นลงบ้างนะครับ แต่ว่าเน้นแล้วก็คือว่าเป็นการทำให้ผมที่แน่นๆบางลงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เน้นเรื่องการลดความยาวของเส้นผมนะครับ ถ้าจะลดความยาวของเส้นผมต้องใช้กรรไกรตัดนะครับ กรรไกรตัดต่างจากกรรไกรซอยครับ กรรไกรตัดเป็นอย่างนี้ครับ กรรไกรตัดเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนกรรไกรซอยจะเป็นอย่างนี้ครับ ฟันเขาจะเป็นซี่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นกรรไกรตัดจะตัดไปเลย แต่กรรไกรซอยเขาจะ ขาดไปนิดๆครับ ฉะนั้นเราก็เก็บแค่เส้นผมที่หลงๆแค่นั้นนะครับ กรรไกรตัดนี่คือตัดไปเลยนะครับ แหว่งแล้วแหว่งเลย แต่กรรไกรซอยตัดไปแล้วก็จะไม่เห็นว่าแหว่งอะไรครับ เพราะเขาจะทำให้ ผมบางลงแค่นั้นนะครับ เขาจะ ตัดเส้นผมน้อยกว่ากรรไกรตัด นี่ครับ แล้วก็ไล่ไปให้ทั่วศีรษะนะครับ ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ดูอาการหัวแล้วก็ดูดี แล้วก็นี่ก็แค่เก็บดูว่าให้ผมเหลือยาวแค่ไหนครับ ตรงนี้ก็น่าจะตามใจลูกค้าเลยนะครับ ว่าลูกค้าชอบแล้วหรือยัง ถ้าลูกค้าชอบแล้วก็โอเค ลูกค้าไม่ชอบก็ตัดออกอีกครับ โอเค หน้าตาดี นี่ก็จะตัดไว้ยาวนิดนึงนะครับ คุณลูกค้า นี่ โอเค มาโรคจิต หมานี่
รักรักรักเท่ากันเลยรักเท่ากันเลยลูกรักเท่ากันเลยนะไม่ต้องเกเรกันนะคะ
เราก็แค่ทำให้ผมมันไล่ไปในทิศทางที่เท่ากัน โอเค เราคิดว่า วันนี้ก็โอเคแล้วก็ดีแล้วนะครับ
หยุด หมานี่ เกเร แกล้งนางแบบมาได้ไงเนี่ยหมาเนี่ย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็แค่เก็บตรงนี้เรียกว่าเก็บลายผมครับ นะอย่าลืมเก็บลายผมให้ลูกค้าด้วยนะครับ ลายผมคือ ผมเส้นผมอ่อนๆเนี่ยครับ ปัตเตอร์เลียนตัดได้สบายๆนะครับ ไม่มีปัญหา ก็ตอนไล่ลายผมก็ระวังตัดเพลินและไปตัดโดนเส้นผมด้วยนะครับ ที่เราแต่งๆไว้เมื่อกี้นี้ก็จะกลายเป็นไม่สวยเอานะครับ แล้วก็ต่างหูก็ยกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปตัดเอาต่างหูครับ แบบนี้ก็ เรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะ เย้
เราก็เอาผ้าออกแล้วเดี๋ยวจะใช้ผ้าผืนโน้นในการปัดเส้นผมที่อยู่ใน คอนะครับ เอาเส้นนี้ออก แล้วก็เอาอันนี้ ออกมา ขยับนะครับ ขับ ขยับเพราะอะไรครับ เพราะว่าผมครับจะได้ติดที่ผ้าผืนนี้ครับ แล้วก็ออกจากคอลูกค้านะครับ แล้วก็เช็ดขึ้นครับ นะครับ ผมก็จะติดผ้ามาจะไม่ติด ที่ตัวลูกค้านะครับ โอเค
คุณพ่อเก่งไหมครับคุณพ่อเก่งไหมตบมือ เย้ คุณพ่อไปเรียนที่ไหนมาเนี่ย
ก็เรียบร้อยครับ หน้าตาดี ไหนหันมามองกล้องหน่อยสิครับ นี่เรียบร้อยหน้าตาดี ฟุ้งฟิ้ง
อุ้ยสั้นไปเยอะเลยอ่ะ
โอ้ ดูดีครับแหม หมุนทางนี้ เอาหมุนอีกครั้งหนึ่งหมุน อ่า ดูดีครับ โอเค ขอบคุณครับ นางแบบครับ ขอบคุณครับ